ภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ คือภาวะทางจิตใจที่เกิดขึ้นภายหลังบุคคลเผชิญกับเหตุการณ์รุนแรงที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างมาก แม้เหตุการณ์จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ผลกระทบทางจิตใจอาจคงอยู่ต่อเนื่อง และรบกวนการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการวินิจฉัยและรักษาโดยผู้เชี่ยวชาญครับหลายคนอาจเข้าใจผิดว่าผู้ที่มีภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ เป็นคนที่อ่อนไหวหรือคิดมากไปเอง แต่อันที่จริง ภาวะนี้คือปัญหาทางสุขภาพจิตที่แท้จริง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำงานผิดปกติของสมอง และระบบประสาทที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อความเครียด และการควบคุมอารมณ์ภายหลังจากเผชิญเหตุการณ์สะเทือนใจ บุคคลทั่วไปอาจมีอาการไม่สบายใจ วิตกกังวล สับสน หรือรู้สึกหวาดกลัว ซึ่งมักเกิดขึ้นภายในช่วง สองถึงสาม วันแรกหลังเกิดเหตุการณ์ อาการเหล่านี้เรียกว่า ภาวะตอบสนองเฉียบพลันต่อความเครียด ซึ่งถือเป็นปฏิกิริยาทางจิตใจที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ โดยทั่วไปอาการเหล่านี้จะค่อยๆทุเลาลงภายในระยะเวลาไม่กี่วันจนถึงไม่เกินหนึ่งเดือน หากบุคคลได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ ได้รับการดูแลจากครอบครัวหรือผู้ใกล้ชิด รวมถึงผู้ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเกื้อหนุนต่อการฟื้นฟูสภาพจิตใจ อย่างไรก็ตามในบางรายอาการเหล่านี้อาจไม่ลดลงตามธรรมชาติ และยังคงอยู่ต่อเนื่องจนกลายเป็นภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น การทำงาน การนอนหลับ หรือความสัมพันธ์กับผู้อื่น อาการของภาวะนี้ก็คือ หนึ่ง การย้อนคิดถึงเหตุการณ์ซ้ำ เห็นภาพ หรือได้ยินเสียงในหัว เสมือนเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงอีกครั้ง มีอาการฝันร้าย หรือฝันถึงเหตุการณ์นั้นเป็นประจำ สอง การหลีกเลี่ยงสถานที่ คน หรือกิจกรรมที่ทำให้นึกถึงเหตุการณ์ รวมถึงพยายามไม่พูดถึงหรือคิดถึงเหตุการณ์นั้น สาม การเปลี่ยนแปลงในความคิดและอารมณ์ รู้สึกผิด โกรธ หรือเศร้าอย่างรุนแรง ขาดความไว้วางใจในผู้อื่น หรือรู้สึกโดดเดี่ยว สี่ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าเกินปกติ ตกใจง่าย นอนไม่หลับ หรือมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย ระวังภัยเกินเหตุ รู้สึกไม่ปลอดภัยแม้อยู่ในที่ปลอดภัย หากมีอาการหรือไม่แน่ใจควรรีบปรึกษาจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยา เพื่อรับการวินิจฉัยและดูแลรักษาอย่างเหมาะสม เมื่อประสบกับภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจไปนานๆ จะส่งผลให้สมองทำงานผิดปกติ โดยเฉพาะในระบบที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อความเครียด ความกลัว และการควบคุมอารมณ์ ซึ่งอาจนำไปสู่การกระทำที่ไม่ปลอดภัยหรือไม่เหมาะสม โดยไม่รู้ตัว เพื่อระบาย หรือหลีกหนีความรู้สึกไม่สบายใจภายในตนเอง ตัวอย่างพฤติกรรมเสี่ยงที่พบบ่อยในผู้ที่มีภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ ภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ เป็นภาวะที่สามารถรักษาได้ครับ ผู้ที่ได้รับการดูแลจากแพทย์หรือนักจิตวิทยาอย่างเหมาะสม มีโอกาสสูงที่จะฟื้นตัวและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ การดูแลตนเองอย่างเหมาะสมมีคำแนะนำเบื้องต้นต่อไปนี้ หนึ่ง ยอมรับและเข้าใจความรู้สึกของตนเอง อย่าตำหนิตัวเองที่รู้สึกหวาดกลัว สับสน หรือเศร้า สอง หาโอกาสพูดคุยหรือระบายความรู้สึก เช่น ครอบครัว เพื่อนสนิท หรือผู้เชี่ยวชาญทางสุขภาพจิต จะช่วยบรรเทาความเครียด และทำให้รู้สึกว่าตนเองไม่ได้เผชิญปัญหาเพียงลำพัง สาม ดูแลสุขภาพกายให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สี่ หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่อาจทำให้อาการแย่ลง ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สารเสพติดหรือคาเฟอีน ห้า ใช้เวลาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและผ่อนคลาย ทำกิจกรรม เช่น ฟังเพลง วาดภาพ อ่านหนังสือ หรือทำงานอดิเรกที่ชื่นชอบ หก หากอาการไม่ดีขึ้นควรพบผู้เชี่ยวชาญ หากยังมีอาการวิตกกังวลมาก ฝันร้าย หลีกเลี่ยงสถานที่หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ หรือมีความคิดทำร้ายตนเอง ควรรีบพบจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา เพื่อรับการดูแลรักษาโดยเร็ว ในกรณีที่ยังไม่แน่ใจว่าอาการที่เกิดขึ้นเป็นเพียงปฏิกิริยาทางอารมณ์ชั่วคราว หรือเริ่มพัฒนาไปสู่ภาวะเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนใจ การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต เช่น จิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาคลินิก จะช่วยให้สามารถประเมินอาการได้อย่างถูกต้อง และให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล การปรึกษาแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่เพียงช่วยลดความรุนแรงของอาการ แต่ยังเป็นการป้องกันไม่ให้อาการลุกลาม หรือกลายเป็นปัญหาทางจิตใจเรื้อรังในอนาคตนะครับ